อ่า ไฟนี้ก็มาซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์ผู้ใหญ่ไพวันอ่านนท์เสียงสีน้ำเกลี้ยงนะครับ หมื่นเก้าพันนะครับคู่สุดท้ายของการถ่ายทอดนะครับพ่อเดชจะพึ่งกลับนะครับ โอ้ยกระดาษเบิดไร้หนาละบนน้องอายเอ้ยจะเป็นเราจดนะแล้ว ป้านขาสีมั่วหล่นนั้น <laughs> อ่ะกรรมการผู้ชี้ขาด ชาญณรงค์จอมหงครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่เอสเมืองน้อยครับบรรชัยบุญเสนอนะครับพี่ออสวัชรินทร์ อ่าแล้วก็ทีมงานผู้บรรยายครับไม่ว่าจะเป็นพี่แดงถือใหญ่ อ่า โฆษกฟังโพสีสุวรรณอุทุมพรครับไม่มีใครที่ไม่รู้จักครับ โดยเฉพาะสาวแก่แม่ไม้นี่รู้ทั้งนั้น อ่าแล้วก็อ้วนเพชรทวีศักดิ์ นะครับแล้วก็อาจารย์ไพบูลย์ศรีผ่องใสครับช่วงนี้ก็ ตามรอยพ่อครับ อ่า ก็ เศรษฐกิจพอเพียงครับ ฝั่งตำบลหนองงูเหลือมเป็นจรักนี่ก็ไปหน่วยงานหลายๆหน่วยงานครับไปศึกษา เศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงปลาเข็งและก็ปลาช่อนครับหมุนเวียนครับปลาเข็งกินปลาช่อน แม่นี่บ่อยปอง โอ้ บอกว่าปลาเข็งกินปลาคอว่ะนี่เอ้าศึกษาเนี่ยไหนเนาะ อ่านี่ยกแรกครับมวยใหญ่ครับคู่นี้ อ่าแฟนๆอยากกระพริบตาครับหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ แหมมุมแดงนี่ด้านหลังมี อักขระสวยงามครับแหมสงสัย ต้องมีอาจารย์ดีๆแหละแบบนี้ ส่วนน้ำเงินในซุปเปอร์เอ็กซ์ ศิษย์นายกอนงค์ ลูกหลานจากสกลนครใช่ไหมผู้ใหญ่ อ่าสกลนครเนาะ สกลนครช่วงนี้ก็เขาบอกให้กินหมาเด้อเป็นสัตว์คุ้มครองนะเด้อ แต่ก่อนหมาแถวห้องเอาไปขายผลแล้ว
สมมติเฮ็ดหยังไม่ได้บาก็ได้
บ่ได้เลย
เย้ เฮ้ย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  เออ
หมากัดหมากัดคนกับคนผิดเลย
พีเบิร์ดอีหยังกับพีเบิร์ด ทีมซ้าย ซุปเปอร์เอ็กซ์ เนี่ยก็ถือว่า ชื่อฉันประสบการณ์ครับ นี่ซ้าย ทีมงานสร้างว่าสอทศพล นะทีมงานผู้ใหญ่ไพรวัตร ก็ถือว่าครับ แต่ประเภทเขาอาชีพอยู่แล้วมีลูกขวางครับแต่ละของ ซุปเอ็ก
อ่าชื่อชัดอยู่ที่ฝั่งน้ำเงินครับอ่า ผ่านมวยดีๆมาก่อนนะครับ แดงนี่ก็เพิ่งจะกลับมาหายใจไฟแรกที่ เวทีทุ่งขุนใหญ่ครับแพ้น็อกให้กับมวยฝรั่งครับมันนั้น อุบัติเหตุนะครับ ขาพลิกนะครับ ไม่สามารถที่จะชกได้ ก็เลยเอาเจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์ศิษย์นายกอนงค์ครับเข้าเวรแทน แต่อ่านกันจริงครับยกที่สองครับ
เดี๋ยวก็ถือว่าคู่สุดท้ายนะคู่สุดท้าย ศึกมวยไทยต้านภัยยาเสพติด หรือว่าต้านโควิดด้วยนะในช่วงนี้ หมื่นกับเก้าพันครับคู่นี้ ชื่อจัดประสบการณ์ครับซุปเปอร์เอ็กซ์
น้ำเงินนี่ซ้ายครับ แดงขวาอ้าวขวามาก้องเวหา มวยใหญ่ครับ ห้ายกนะครับ ดูว่าเป็นเกมสั้นหรือเกมยาวครับแฟนๆต้องจับตาดูครับมวยใหญ่อาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่
วันนี้ทีมงานของเสียพรเสวตเสียงสีบ้านคอก เก็บโซยโซยละ
สบาย
ฮ่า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 
ร้องเพลงสบายสบายแบบเบิร์ดธงชัยแล้วตอนนี้
เออ เอาที่สบายใจก็แล้วกันนะเซียนสีนะ เงินส่วนกลางเนี่ยหาเมื่อเมื่อสันว่าเซียนสี แข้งขวาครับ นี่ ต้องเวหาครับ ซ้ายซุปเอ็กออกได้เอาเลยทำได้ก็ทำครับ ศิษย์นายกอนงค์ ตัวลูกสร้างว่าครับ ขวาครับจากนั้นของ ก้องเวหา ดูซ้ายกับขวาครับขวาแดงซ้ายน้ำเงิน เปิดประเภทเข่าอาชีพครับพร้อมแล้ว ขวาครับ นี่เจ็บด้วยโอ้ยจิ้มด้วยเข่าขวาครับจากนั้นของซุปเปอร์เอ็กซ์ ขวาคอยเจ็บคอยจิ้มไป
ซุปเปอร์เอ็กซ์นี่มวยเข่าอยู่แล้วครับลูกคีบ
โอ้โห โอ้โหพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอ้แทงเอาแทงให้สูงแทงให้สูง
จิ้มโอ้ย
เดี๋ยวจะเป็นแม่ไม้ทำลายพันครับโอ้แกคีบซะอยู่แล้วพี่แดงตอนนี้
อีกอีกอีกดันแล้วโอ้ ย ขวางแล้วขวาง ขวางจิ้มด้วยเข่าซ้าย โอ้ เออ ตัวของ เอ้นอกไม่สนชนแล้ว ซุปเปอร์เอ็กซ์ กินไปขอซ้าย โอ้โหกดแล้วกดแล้วแต่นั้นของ เนี่ยลากมา กองไปหา หักยัง เนี่ยโลดโลดมามาครับเข่าอาชีพ ของจุด กินไปเข่าขวาขวาซุปเปอร์เอ็กซ์โอ้ยซ้ายซ้ายเอาอีกแล้ว ไหวไม่ไหวครับ
โอ้ต้องต้องนับแหละครับ
โอ้ เอาอีกก๊อกหนึ่งครับอีกก๊อกหนึ่งพอแพทย์จะเพิ่มขึ้น
พ่อแพทย์นี่อยากจับยาดมเจ็ดป่าช้า
เจ็บโอ้ย
โอ้
โอ้ย โอ้ยไม่โอ้ยโอเคครับโอเคครับ โอ้ย
เรียบร้อยลงเรียนบ้านหนองเรือนะครับ
ขอบคุณพี่น้องเพื่อนพ้องชาวมวยครับขอบคุณเพื่อการสนับสนุน ไปพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัยครับผมแดงเผยงาน